This shit is my jam. This shit is my jam. This shit is my jam.
เราอย่าปล่อยมัน
ก็มันอาจจะ
ให้มันมา
นี่นี่นี่
ไม่ได้
ฆ่าเราทีหลัง
แรงสุดแต่มันเสริมด้านอื่นให้เพิ่มนิดนึงไง
เฮ้ย
อืมก็
อย่าเลวอย่าเลว
get ดันนะแต่แบบ ชอบ feel แบบ butter แบบโอ้
ก็
ก็เลยใช้อันเก่า
งั้นก็ใช้อันอื่นงั้นก็ใช้อันอื่น
ฮิวอะไรวะมีคนเอาไปไหนแล้ววะ
แล้วยิง pistol แบบอัดหน้า
ไอ้ใบเนี่ยที่น้องได้สามใบ
อะไรอะไร
มีคนสอยมีคนสอย
นั่นแหละ
เพิ่มอะไรนะ
สอยอยู่ไหน
เพิ่ม
ข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบน
เพิ่มเพิ่มเขียวกับเพิ่มแดงอย่างละ10แล้วก็เริ่มมา
ปักไปแล้วปักไปแล้ว
NP 40เปอร์
เออดีอ่ะไม่
บนน่ะ
อุ้ยโลแตกเลยอ่ะ
ดีตรงไหนนะ
น้องไม่ค่อยได้
กลับมา
ใช้เขียว
เอาก็มัน
เขียว
วิข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อาจจะเล่นเพื่อให้โนบุ
ใหญ่เอาไว้เจนชะตาลง
เออเห็นแล้วดอก
ใช่ให้โนบุติดดาวไง
โอ้ตายแน่เลย วุดหลุดด้วย
ลงมา
โอ้ย
เดี๋ยวแคปไปให้ดู
ได้ไหมนั่นน่ะเทอร์โบฉันฮิวอยู่
ได้
พลอยตายพลอยตาย
มีข้างบนอยู่นะ
ไปชุบไปชุบ
มีข้างบนมีข้างบน
เฮ้ยเฮ้ย โดน
ข้างบนมี
มันขึ้นไปยังไงวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่อยู่ข้างหลัง
เนี่ยแคปตามมาเนี่ย
มันเห็นฉันแน่เลยเทอร์โบยื้อไว้ก่อน
อุ้ยโดนลุมโดนหนูโดนลุมค่ะพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
มันยิงยับยับเลยค่ะ
วัดโดนอะไร
อุ้ยข้างหลัง โอ้โห
ส่งไปแล้วพี่เพจ
สี่ซ้อนสองซ้อนสามไปหมด
โอ้โหโอ้โห
โอ้ไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวส่งใหม่งงมันไม่ได้เรียงตาม rarity
ยิงมันสิ
มันขึ้นไปแล้วเทอร์โบ
กูลงกูลง
เอาวานมันบล็อกเอาให้อาวุธหลุดแล้วเก็บ
เฮ้ยมันมี โอ้โหโดนสามอ่ะ
อุ้ย
ไปเริ่มใหม่เถอะ
เกิดแล้วล่ะ
โอ้ย
ฉันไม่เกิดมาตายคนเดียวนะฉันบอกไว้ก่อน
ไม่นี่เกิดนี่เกิดใช่ไหม
มันมามันวิ่งมา
ไหน
นั่นไง
ส่งพี่เพจน้องส่งซีอีไปแล้ว
อุ้ยตัวนี้เป็นหอกสีฟ้าด้วยใช่ปะ
ใช่
หนีไปตั้งหลักก่อนเจ้าค่ะ
โอ้ยแต่ว่าไม่ทันแล้วว่าฉันมีแล้วอะหอกค่ะเฮ้ยแต่อันติเป็นสีแดงปะ
อุ้ยตามตามอุ้ยมันตาม
เป็นอาร์ตนี่แหละ
อันติเป็นอาร์ตเหรอ
ใช่จ้า
อุ้ยมันตามสุดหน้าฟ้าเขียวเลยเจ๊
เป้าเดี่ยวหรือเป้าหมู่
น่าจะโมเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนเป๊ป
วะ
เลิศงั้นฉัน ค่อยคุ้มค่าที่อัพหน่อย
เป้าเดียวจ้ะ
มึงยิงกูเห รออีควาย
Remove Attack Buff แล้วก็ลดคีเลต
มึงตายแบบกับพวกกูนี่แหละอีดอกมึงจะไปไหน
มาเน่ อยู่มันก่อนอีสัส
หมดแล้ว
ต้องไลฟ์ด้วย energy อย่างนี้คนดูเยอะ
มึงตายไปกับกูอีนรก
เออ
เออยูเบิร์นวิ
ทำไมเถื่อนกันจังวะ
ยูเวิร์นพิซซ่าแบบ
มึงจะไปไหนอีนรก
ไปไหนมึงไป นี่
ไปแรก
เออ
เหมือนจิกตบไป
ดี
เหมือนไปลุมตบใครสักคนน่ะ
ทำไมอีเวนต์นี้อ่ะมีอีกปะ
ตายเลยได้ไหมพอใจละ
ไม่มีละจ้า
ฮะ
แค่นี้จ้า
ไปโว้ย เดินช้าจังวะจอมยุทธเที่ยอะไรเนี่ย
มีแบบมีน้อยหอยสังจ้า
เทอร์โบ
ออกแป๊บ
แม่เก็บให้หมดรูทรูท
ดิฉันพร้อมตายค่ะ
อัญเชิญโจรเผาหน้าให้หมด อ่ะเดี๋ยวกูเอาอเวนเจอร์อีนั่นไออะไรวะ
นี่ไงดาบใหญ่ส้ม
กันเต้ไปผะติดเคิร์นแล้วก็โจรไปไฟแล้วอีกตัวหนึ่งมึงมีตัวอะไรเผาเผาเบิร์นเบิร์นไหม
ธนู ธนูม่วง
เอาธนูให้เป็นโว้ย
ยิงแรงมากเจ๊ชาร์จ
เนโร
กันอยู่
เข้าไปแจมเข้าไปแจม นี่แหละเอาเลย
มันคือตัวอะไรมูราซากิชิคิบุ
อ๋อที่บุไง
เป็นคนแต่ง
มันอยู่ข้างหลังแล้วมันเปลี่ยนเป็นหอก
นิยายในญี่ปุ่นอ่ะ แต่งบทกวีอ่ะ
อืมเทลออฟเกน
เดี๋ยว บล็อกไม่
อ่ะอุ้ย
มันบล็อก
เข้า
ลิด
มัน
ฉันนะ
เฮ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ นี่ไงโอ๊ย มันมาแล้วค่ะ มันมาหาฉันแล้วค่ะ
นี่ก็คือที่มาของชื่อเกมนะฮะนานแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
นี่ไอ้สัตว์ มึงมาดิ
อืมนานละค่ะ
ใช่
เป็นอาวุธเดี๋ยวนี้
ที่มาของชื่อเกมนะฮะ
ไม่ให้ไป
อุ้ยกูยิงแตกเลยอะเมื่อกี้
เอออีดอก
เอ้าอีหลินปิงนี่
วายวายวายเพื่อนมาเพื่อนมา
อีหลินปิงอ่ะ
มันวิ่งไปทางนู้นแล้ว
คนไทยเหรอชื่อหลินปิง
อีหลินปิง
เพราะว่าต้องเป็นคนไทยเท่านั้นที่รู้จักหลินปิง
หลินปิงใส่แซ่บด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเทอร์โบ
อืมอุ้ยทำไมมันไอ้นี่จังวะ
อยู่ในวงดิฉันค่ะ
หยุดหยุดหนีก่อนหยุดหนี
ใช้อันตีทั้งหมด
หายตัวเวอร์นี่
อ๋อ
เลิศว่ะ
ไหน
ลงลงลงเนี่ยเนี่ย โอ้ ยา
อุ้ย โดนลมโดนลม เออเอามันเอามันเอามัน
โอ้ยเดี๋ยว
ติดพายุ
เออบล็อกไว้ มีคนมีคนมีคนมาแจม
ติดพายุ
เจ
บ้าเอ้ย
โอ้ยรำคาญ
มาถอยมาชุบหน่อย
ติดพายุ
เดี๋ยวก่อนรำคาญ
เจมาถอยมาชุบหน่อยจะตายแล้ว
อีนั่นมันจะยิงฉันน่ะ
มันอุ้ยมันเล่นไม่เป็นมันเล่นไม่เป็น
นะแป๊บนึงนะ เออ หิวอยู่ติดหิวอยู่
อีเทอร์โบจะตาย
มาแล้ว หายตัวอย่างไว หิวหิวก่อนเธอเอ้ยมีคนยิงอีกแล้วตบบ้านก่อน
มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น อยู่ไหนกันวะโอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
โอ้ย โอ้โห
เยอะอีดอกอีนี่ไงอีหนิงหนิง
ตบ สรุปลงไปเจอคน
อุ้ยนี่ไง หลุมส้มอยู่ข้างล่าง
ได้อะไรมั่งเอาคาตานะมา
มีเจ็ดด้วยอ่ะ
แรงมากอีเจ๊
โอ้ยกดผิดอีกแล้ว
มันมีหอกไม่ใช่เหรอ
โยนแล้วแม้
กะหรี่ ยิงมันเลยค่ะ แล้วแอบอยู่นะ ทโบมันมามันเข้ามาใกล้แล้ว
มาแล้ว หลวงพี่หลวงพี่ หลวงพี่หลวงพี่
แกมันหายตัวมา
บ้าเอ้ย
หายหายกลับ
มึงมันหายตัวจริง
อุ้ย
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
เจอพลังปืนใหญ่ดิฉันค่ะ
บ้าเอ้ย โอ้โหแม่งแปลงร่างอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อย่าโดนโอ๊ยมันจะจับฉันเทโบ ช่วยด้วย
อ้าว จ๊ะทำอะไรอยู่
หยุดจับกู
หายตัวเหรอฮะหายตัวเหรอ โอ้ย จังหวะไม่ได้เลยอ่ะ
เทอร์โบจะตาย
จังหวะไม่ได้เลยอ่ะ
จะตายแล้ว
มันมาแล้วมึง มึง เพื่อนกูโดนกระทืบอีกที ชุบเพื่อนกูโดนกระทืบอีกที เออ หิวไว้หิวไว้หิวไว้
โอ้ย
อ่าเอ้ย
แพ้เลยแม่ง
ใช้ไม่ได้จริงๆอ่ะ อุ้ย
คนมา
เฮ้ย
เออเออเออ
ไหนแล้ววะ แปลงร่างอีกแล้ว
อุ้ยแปลงร่างแล้ว
โอ้ย เป็นอะไรมากไปอีหลวงพี่เนี่ย มามามา
โอ้ยโดนจับ
เอาเลย
โดนจับยังไม่ตีเกาะแล้ว
ตาย
เจอดิฉันด้วยค่ะ เป็นที่กับกูมากปะเนี่ย
หยุดหยุดอุ้ยทำอะไรเพื่อนกูโอ้โหควงจังเลยวะ มึง
โอ้ย
ก่อนมึงอ่ะมาช่วยดิฉันก่อนค่ะ
ไม่ได้ช่วยไม่ได้
ทำไม
ตายแล้ว
เอาตายได้ยังไง
นี่ไงอีเพิงวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
ว้ายโดน
นี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้วอีเพิงอ่ะอีเพิงอ่ะ เออ
เจมาเร็วๆมันจะมาแล้วอย่าลีลา
เออ
ไม่ได้ลีลามัน
อีนั่นมัน
อีเฮียนี่
<laughs> อย่าลีลา เนี่ยมาแล้ว
กูไม่ได้อยากจะลีลาอีควาย
เออ มาทุบดิมาทุบทุบอีพี่พลอยทุบพี่พลอย
ชุบเลยนะ
ไม่ทัน
โอ๊ยกูตาย ไม่กูไม่ตายกูไม่ตาย
ไม่ทันจริงๆไม่ทันจริง
โอ๊ย ช่วยดิฉันด้วย โอ๊ย
ๆโอ้ย
แซ่บเราเผ็ด
โอ้โลแตก เออตายตายแล้วตายแล้ว
อุ๊ยมันยิงธนูมาหาฉัน
เออ ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
อีดอกแม่
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยมีใครอยู่ข้างล่างปะเนี่ย
วิตรงนู้นก็มี ตรงนู้นก็มีเกาะทองด้วย
โอ๊ยมันยิงกลับมาแล้ว
โอ้ แตกใกล้ตายแล้ว ตาย
ยิงตอนมันปีนเนี่ยยิงตอนมันปีนเออเกาะส้มเกาะส้ม
ข้างล่างพลอย
เห็นแล้ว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 
ต้องยิงตอนมันปีนน่ะยิงอีก
ก็ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเลยยิงเลยเจ๊มะ อย่าให้มันเข้ามาใกล้มันกล่องทอง
อุ้ย
โอ๊ยอีเหี้ยเอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ต้นนี้มันอยู่ต้นนี้
ได้เวลา
อยู่ต้นนี้มันอยู่ต้นนี้ ปังปังโลแตกโลแตก
ฉันตาย
อุ้ย
แตกโลแตก ตายแล้วเจมส์ตาย
พลอยขึ้นไป มันลงมาแล้ว มันมีอีกคนนึงนะชุดขาวอ่ะ คือหน้าไม้ฉันสีฟ้า
อุ้ยโดนยิง
แกมันขึ้นมาตรงศพฉันมันขึ้นมาตรงศพฉัน ข้างล่างข้างล่างคนหนึ่งพลอย ด้านขวา
ขวา
แล้วก็ตรงศพฉันคนหนึ่งมันแอบอยู่
ที่จริงต้องขึ้นไปเอาคนที่อยู่บนศพนะในความรู้สึกไหม
ใช่
มันอยู่ต้นไม้เหรอ
ใช่ใช่ลงมาแล้ว พลอยต้องบล็อก
อุ้ย ตายแน่เลย